จึ๊บ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในการจะรีวิวเธอวันนี้ก็มามีแขกรับเชิญพิเศษครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบสครับผม ก็อันนี้ก็ชื่อปอนะครับอันนี้เราก็มาเล่น map หลอนๆกันนะครับผม ก็ไม่เคยได้เล่น map หลอนๆสักที เล่นอย่างเงี้ย ดอนอะไรไม่รู้ครับ เขาเล่น1 player ใช่ไหม ผมเล่น2 player ครับ2คน set render ไม่
ใช่ครับ
set
เขาให้เล่นหนึ่ง player แต่ว่าเราเมฟครับ
<laughs> map music off zone
อ่า
100% โอ้โห 100% ด้วย music off off แล้ว
อันนี้ให้ปรับเป็นหมอกนะครับผม
ปรับเป็นหมอก use
particle minimal เหรอแบบนะ
use is ให้ปรับเป็นหมอก เป็นหมอกด้วยนะ ดูมันทำ ผมนี่น่าจะเป็นอันนี้นะ ไม่ใช่อ่ะ auto ทุย small auto อันนี้ปะ
อืม
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
อันนี้ texture pack นะ no mod ไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องปรับให้มีหมอกหรอก ปรับมั่วหมดเลย โอเค อันนี้ก็คือ texture pack ครับ
โอ้ยปรับมีหมอกมันน่ากลัว
ไม่เอาดีกว่า แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วเนาะ ปะ ใครจะนำ เรานำเหรอ
ไปต่อเลยครับ คุณผมให้สิทธิ์คุณเลยครับ ไปเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
บุบปู what the
โอ้โห โอ้โห มีสมุดด้วย อ่ะสมุดหาย
มี สมุดนะครับ อะไรวะเนี่ย year old mail ชื่อเนมไม่รู้เหรอ
โคตรดูข้างหน้าดิ โคตรหลอนน่ะ
เอาดูดิ อ่านดิ ชื่อเนมอันโน ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้
เมื่อ 23 ปีที่แล้ว นี่มาแล้ววะ เขาได้ตายที่นี่เหรอ Oh my god OMG อ่ะ ต่อไปคุณนำเลยครับ ผมให้สิทธิ์คุณแล้ว
มันมืดเลยตกใจเสียง ไอ้สับแสงอะไรอ่ะ What the
ไม่ เราแสงสว่างสุดแล้วอะ เข้าไปเลย วิ่งเข้าไปดิ อ๋อ เข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อ๋อนี่นะครับผม
What the ห้องนี้นะครับ
มีเนื้อซอมบี้อันหนึ่งครับ แล้วมีกล่อง
ต้องมีเสียง Herobrine แน่นอนเลย โอ้ ได้ burn เราเก็บกระดูกเองนายเก็บเนื้อซอมบี้
เก็บ แล้วตอนคืนเราจะนอนได้ไง จะนอนเซฟได้ไง
อ๋อ นี่ก็ตอนเช้าอยู่ใช่ปะ ถ้านอนตรงนี้มีสิทธิ์นะครับผม แล้ว time set night ไปดีครับ time set night ไม่ได้ เพราะผมไม่ได้มี OP
อุ้ย
เอ็ง time
สัตว์ตกใจ
set night ดิ
โอเค นอนได้แล้ว เอาไม่ได้
time set 30,000 เนี่ยมาทีมไหน 30,000
30,000เหรอ ลงมันเป็น50,000 เออเอาสิไม่ข้ามว่ะ เอาเจอแล้วครับท่านผู้ชมไม่มีการนอนเซฟด้วยนะครับห้องตรงข้ามแม่งไฟกระพริบ ไม่กล้าฆ่าไฟบุกิตี้เลย
มันทำให้ไฟแบบกระพริบกระพริบยังไงวะ
ไปดูดิน่าจะใช้กลไกนะครับ
อ่ะต่อไปใครนำครับให้ผมนำเหรอ
คุณแหละผมนำแล้วอ่ะโอ้ยคน
โอ้ยอันนี้มีป้ายด้วยสงสัยต้องมีอะไรแน่นอนเลย
วัดโตมันมืดเกินไปเปล่าวะเดี๋ยวปรับแสงแป๊บ
ผมนี่กระโดดข้ามเลยครับ เฮ้ยหรือว่าเหยียบดีวะ
What
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ขวามือไว้ อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับเชื่อเราให้นี้หายก่อนอีก3 วิ โอเคไปต่อ
อุ้ย
ปุ่มมะเนี่ย
ผมนี่ไม่น่า
อะไรห้องอะไรวะเนี่ยไม่มองไม่เห็นน่ะ
ผมนี่ไม่น่าเลือกให้มาเล่นเอ้ยนี้มีรอยเลือดด้วย ให้เดินตามรอยเลือดไป
ไม่เลือดเหรอ
ไม่มันน่าจะแปลงเป็นเลือดมั้งมันไม่มีอะไรให้ใส่
ไปห้องนี้ดีกว่า
มาไปห้องนี้ก่อนเลยไปห้องนี้ห้องนู้นปิดนายนำมาเลยครับ แต่คนข้างหลังนี้เสียวกว่าคนข้างหน้านะ โอ้ได
เฮ้ยกุญแจ
้กุญแจเอากุญแจ
control room key 2แป๊บนะมองไม่เห็นชื่อห้องว่ะ เออนี่ไงอันนี้ room key 1ว่ะอันนี้ room key 1ไปเอา room key 2
เชิญเลยครับ อันนี้
ฮอวี่ โอ๊ย ตกใจ
ตกใจล่ะ
นี่เจอแล้วห้อง control room key โอเค
อุ้ย
ไปดิ
ชิดกำแพงก่อนเลยครับ
เสียงมันว้า
<laughs>
โอ๊ยมึงอย่าเพิ่งมาอย่างนี้สิ
แบบไอ้
ได้กุญแจมานะ เร็วๆๆ
<laughs> โอ้
โอ้หัวใจ
หัวใจเต้นตึบตับตึบตับเลย เฮ้ยเป็นไรวะ
อย่าเพิ่งมา What the
อุ้ยประตูแม่งปิด
ไปดีกว่า
โอ้ยวิ่งแล้ว
นี่
ไอ้นี้เขา
ไม่ทางแยกว่ะเขาวงกตปะเนี่ย
เออว่าเขาวงกตแน่นอนเลย
อันนี้แบบหลอนยังไม่พออีกเหรอ
มันจะมีมงกุฎอีกถ้าสมมติมีซอมบี้วิ่งไล่ตามเรานะ
โอ้ไม่รอด
อุ้ยทำไมแสงสว่างวะ
เฮ้ย
อะไรทำไมสว่างวะ
เราไม่รอด
นายสว่างปะ
โอ้โห ทำไมสว่างล่ะ
ทำไมสว่างวะรอเราด้วยดีแม่งแหลก
ไม่รู้
โอ้ยไปแล้วเดินไปแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้วเดินตาม
Control room key
เดินตามปอนอย่างเดียว
ห้องอาอยู่ไหน ไอ้เบส เบส
เอ้ยหายไปไหนอะอ๋อแม่งแหลก
อย่าทิ้งเรา
มีแล้ววะ
กูตกใจเสียงวัวชิบหายนะ โอ้กูมึนหัวเลย
วัวมันอยู่ข้างนอกแมป อุ้ยนะ <laughs> แม่
เฮ้ย
งถอนหายใจ
โอ้ ย ไอ้บอส ไอ้หลังนก มีอะไรบ้าง
เอ้ย
ไอ้เบส
เปิดให้เราดิ
มันเปิดไม่ได้ มาช่วยทุบเอามันทุบไม่ได้อีก
อ๋อแสดงว่ามันให้เล่น1 player จริงๆด้วย
มันก็ไม่มีทาง แล้วจะทิ้งกันแบบนี้ได้ไงวะ
อุ้ยเสีย อุ้ยเดินไปเลยนำไปเลย แสงสว่างมาถึงเราแล้ว ดูไม่หายใจ
แป๊บนึงนะฉันทำมาแป๊บนึง
ดูวัวหายใจดิหายใจโคตรหลอนอะ
มาเอามาต่อครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มันเกิดอาการบั๊กนิดหน่อยไม่ใช่ห้องนี้ป่าวะห้องที่พวกเรามา ทำไมห้องนี้มันมืดจัง
อู้แม่ง เนี่ยแหละห้องเรามา
อ๋อถูกแล้วอันนี้เป็นของวงกตอยู่นะ นี่ไงลุงทีสอง โอเค
อู้ เราน่าเอากุญแจแล้วนะเราน่าจะเดินกลับ
ต้องไปมาสว่างแค่ตรงนี้วะ
เออได้
ไม่สับคืนเถอะครับพอ
มีเนื้อซอมบี้ด้วย
เฮ้ยกุญแจ
นาย
ออฟฟิศ
เอาเนื้อซอมบี้ไปทำอะไรวะให้ผีกินไงเฮ้ยตรงนี้มีสวิกอะให้ทำอะไรวะสวิกอะ
ไหน ไม่รู้อ่ะไม่มืด เรามีทำอะไรวะปรับไอ้นี่มันเนี่ย เดี๋ยวลองสับขึ้น อันนี้ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ลงดิ มันเกิดอะไร
อยู่ชิดกำแพงก่อนเลยครับ
สับไปสับมาผีมาเนี่ย น่าได้ห้องออฟฟิศมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเดินรอด้วยดิ
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ นี่ไงออฟฟิศ โอ้ยกล่องเต็ม
อู้โหคนตกใจหมดเลย
นี่เปิดดีกว่า เปิดกล่องไม่ได้ อ๋อติดอ๋อนี่ไงฮอลลี่ได้เจอห้องผีแล้ว
ฮะ
เจอกุญแจห้องผีแล้วเนี่ยไอ้ห้องเนี้ย
ไปเลยไป
ไปห้องผี
ไป
โดดข้ามแป๊บ มาเร็วเดี๋ยวหลอกกันอีก อะไรวะเนี่ย เนี่ย อ้าว
ลองวางด้านนี้ดิ
ต่ำ
วางด้านนี้ดิ
เดี๋ยวสวิตช์หญิงดูนะ เฮ้ย
ทุบทุบ
ว่าใครผิดทางวะ
ทุบทุบเก็บดิครับไม่ได้อ่ะ อ่ะเราไปห้องมั่วๆอะไรไม่ต้องตามแม่งหรอก
นี่ เนี่ยห้องนี้ไว้ห้องนี้
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ห้องนี้ครับท่านผู้ชมห้องนี้ครับห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อยู่ไหนอะ
อันนี้ห้องนี้ อ้าวเปิดไม่ได้ฝั่งนี้ดิ ลองติดใส่พื้นดิ
เออว่ะ
เออปะ
ยังไงได้จริงด้วย โอ้
อู้ เฮ้ยโอ้ยหัวติดไป โอ๊ยโอ๊ย ไอ้แม่
<laughs> โหผมนี่เงียบเลยครับ
ทางเลยวะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวดันกูไว้สิ
ไปตามสายน้ำเลย เดินมาแล้ว แม่แปะ
ไม่มืดด้วยนะมาอยู่ที่ถ้ำอีก
ไปกี้มันใส่ยาอะไรติดยาอะไรแม่งเหมือนตัวสูงเลยอะ
อุ้ยทีนี้ดีละ โอ้
สายนี้ให้ทำอะไรวะ
ลองเหยียบดิลองเหยียบหน่อยดิ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ปะ
ปะ
ไม่มีอะไรดิ
เฮ้ยถึงดินแล้ว เอ๊ะ คิดว่าจะรอด
โอ้ย
คิดว่าจะรอด
โน่ โดนจับ อ้าว Thanks for play hope you enjoy got the gate Dark Killer Alonso
ดึงเราด้วยดึงเราด้วย
all
ดึงตูด้วย ดึงตูด้วย
myครับ for much
ดึงเราด้วยดิ
โอ้จบแล้วไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
ดึงเราหน่อย
จบแล้วอ่ะ มีให้เกมโหมดด้วยนะ โอ้
เกมโหมดทุบทุบทุบ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมจบคลิปเรื่องนี้สวัสดีครับ
เออ โอ้นี่ครับ
ว่าใจครับท่านผู้ชม
เวลาจบแล้วครับผมเราต้องทำการระเบิดทิ้งครับมันทำให้ตูหลอนแล้วแมปมีน้อยนิดเดียว
ไอ้
โอเคระเบิดที่
เวลาที่กูโหลดเล่นมึงเข้าใจไหม
ทำให้ตูหลอนเหรอ แหมแมปมีแค่นี้
ใจมากครับผม แล้วห้องสนุกห้องจะมาด่ากูตายอ่ะ อ๋อ
คนผมว่าป่านนี้คนดูเขาตัวสั่นไปหมดแล้ว <laughs> แล้วพอดูตอนจบมีแค่นี้เอง
ก็นึกว่าจะจบอย่างเจอผีที่ไหนได้โอ้โห
ตอนแรกคิดว่าให้หนีผีด้วย
ใช่แค่มีเขาวงกตแล้วก็วิ่งไปห้องนี้ไปห้องมาใช่ปะ
แล้วเราดวงดีใช่ไหมเนี่ยที่เราเดินเขาวงกตถูกด้วย
เออใช่เดิน
โอเคการทำลายจบแค่นี้แหละครับ
ไปครับไปกัน.